ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็พบพี่เอ็นอีกแล้วนะคุณผู้ชม วันนี้เราอยู่ในช่อง DIAMOND โอเคนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ครับเราจะมา reaction เพลงของ DIAMOND เนี่ยนั่นเองนะคุณผู้ชมก็เพลงนี้นะครับลงไว้แล้วประมาณ 3 วันนะครับได้ 300,000 เลยนะคุณผู้ชมคือเยอะมากนะครับผมเป็นเพลงที่ น่าจะสุดแน่นอนนะครับเพราะว่ามีคนดูเยอะขนาดนี้นะครับก็เพลงที่ จะมาทำ reaction นะครับชื่อเพลงว่า Paper ครับผม เป็นของ DIAMOND MQT นี่ครับผมโอเคทุกคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันดีกว่าว่าเพลงนี้จะเป็นยังไงนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับคุณผู้ชมจะได้เป็นกำลังใจดีๆในนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยแล้วกันนะครับผมก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเหมือนเดิมนะไปได้ โว้ว โหเปิดเสียงก่อน เชด DIAMOND อย่างเฟี้ยว
บางทีเราก็ลืมเรื่องราวที่เมายังไม่ได้สั่งกินน้ำมาไปแล้วหัวกูสติมึงกับลูกค้าเธอโคตรจะหายโซแต่อยากให้พาลงไปที่อ่างพูดถึงของดีตอนนี้กูมีเอาไว้ไม่ห่างมึงก็ยังไม่มีตอนนี้พูดสิเลยยังไม่ถามในวันหนึ่งนะกูจะมีทุกอย่าง
ว้าว เฮ้ย
มึงก็ยังไม่ผ่านเงินเข้ามาข้างในบัญชีแล้วกันเฉลี่ยข้างในกระดาษยังเติมอะไรที่ขาดแปลงให้ยูโรมันกลายเป็นบาทใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทมือเหนียวมากเลยไม่ค่อยสะอาดเขียวมากเลยข้างในกระดาษเสียวมากเลยทำไมได้อยากให้แล้วเข้ามาอมมึงลูกกวาดสร้อยกูเพชรจริงไม่ใช่ลูกกวาดไม่ใช่พลาสติกพาเธอไปเล่นยิมนาสติกคอกูไอซ์ไอยังมาจากอาร์กติกเรื่องที่กูเคยพลาดผิด
โห โคตรสวย
มันจะต้องไม่มีพลาดอีกมันขึ้นมา500นะนั้นกูมีอยู่50มึงก็ยังไม่เกินค่า10มึงก็ยังไม่เกินค่าหน่วยงานที่มึงว่าดีกูว่าห่วยกูว่าพวกมึงแม่งป่วยกูจะให้มึงแค่คุยต้องขอโทษทีตอนนี้พวกกูแม่งรวยฟังคนในพวกมึงแม่งอวยกูจะทำเฮียอะไรไม่ต้องเสือก
โหเพชรเต็มคอ โอ้โห แม่งแก๊งพ่อเนี่ย
กูจะทำเฮียอะไรไม่ต้องเสือก บางทีเราก็ลืม้เรื่องราวที่เคยได้ผ่านตอนนี้หัวยังเมายังไม่ได้สั่งกินน้ำมาไปแล้วหัวกูสติมึงกับลูกค้าเธอโคตรจะหายโซแต่อยากให้พาลงไปที่อ่างพูดถึงของดีตอนนี้กูมีเอาไว้ไม่ห่างมึงก็ยังไม่มีตอนนี้พูดสิเลยยังไม่ถามในวันหนึ่งนะกูจะมีทุกอย่าง
โอ โคตรสุดอ่ะ
มึงก็ยังไม่ผ่านเงินเข้ามาข้างในบัญชีแล้วกันเฉลี่ยข้างในกระดาษ
มึงบอกมึงแพ้กูว่ามึงแก่แฟนมึงหายไปไหนเธออยู่กับชาวแก๊งกูนี่แหละเพื่อนกูเคยเข้าไปกูไม่เอาลิ้นเข้าไปแตะไอ้วายซินิซีที่อยากจะรู้ว่า where we at มึงไม่มีตังค์ให้ stack เพื่อนกูอยู่อุดรมัน sell crack ถึงจะไม่มีเรื่องกู still strap
โอ้
แล้วมันจะทำไมถ้าเพื่อนกูขายยาเมื่อพวกมึงไม่เคยเห็นกูในสายตาแต่ตอนนี้กูรวยกูหายหน้าหายตาเชื่อกู fly ยิงกู drone นี่เวลากู bitch I'm coming for the throne เธอเกลียดกูยิ่งกว่ากาวอยากให้กู up อยากให้กู own แต่ตอนนี้กำลังยาน I'm not the one you better go.
มึงก็แค่พวกขี้แพ้ประจำงานไม่จำเป็นต้องพูดมากไม่เคยอัญชลีวันทาหรืออภิวาทมีแต่การชลีกัญชาและไม่ต้องการทะเลาะวิวา ไปมันไม่ได้ครับอ่ะกูแค่ทำงานที่กูรักอ่ะยัดเข้าไปในโจกูยัดอ่ะเมากันอยู่ในจอโทรทัศน์อ่ะเมากันอยู่ในวัดอ่ะมึงก็ยังไม่มีใครรักอ่ะของที่กูเอามาสารพัดอ่ะกูยังไม่อยากจะคุยอาจจะครับอ่ะไม่มีคิดแค่ตอนนี้กูยังไม่อยากจะพักอ่ะกูจะไม่มีเลี้ยวรถกลับเดี๋ยวพวกมึงกูไม่เอาครับที่ห้องก็ลืมเรื่องราวเลยไงได้ผ่านตอนนี้ห้องยังเมายังไม่ได้สั่งกินน้ำมาไปแล้วห้องกูสเปนมึงก็ลุกข่างเธอโคตรจะหายโซแต่อยากให้พาลงไปที่อ่างพูดถึงของดีตอนนี้กูมีเอาไว้ไม่ห่างมึงก็ยังไม่มีตอนนี้พูดสิเลยยังไม่ถามในวันหนึ่งแล้วกูจะมีทุกอย่างมึงก็ยังไม่ผ่านเงินเข้ามาข้างในบัญชีแล้วกันฉันลีข้างในกระดาษ
โอ้ โคตรเท่ โห GTA ชัดๆไอ้เหี้ย สุดยอดพ่อตบมือ
เออ
ก็นี่ครับทุกคนครับก็จบไปเลยครับสำหรับเพลง ผ่า Paper ไม่ใช่ผ่า <laughs> Paper นะครับผมของ DIAMOND นะครับทุกคนตบมือฮะบอกเลยนะครับว่าเพลงนี้ก็สดอีกแล้วนะคุณผู้ชมสุดจริงๆนะคุณผู้ชมเพราะว่าเพลงนี้นะครับชอบมากเพราะว่าคือ เขาเอาแก๊งเขามาด้วยเว้ยคือผมก็ไม่เคยเห็นแก๊งพี่เขาเลยครับผมพี่เขาเอาแก๊งมาด้วยแล้วแก๊งเขา อยู่กันเต็มบ้านแล้วแบบเฟี้ยวมากครับผมแบบ โหอนาคตผมอยากให้มันเป็นแบบนั้นมากครับเราจะพาเพื่อนมานั่งแบบนั่งกินเหล้ากิน <coughs> ไม่ได้กินเหล้าหรอกกินน้ำอะไรอย่างเงี้ยแหละนะครับ นะครับยังไงก็ทุกคนครับผมถ้าใครอยากฟังก็กดไปฟังกันได้นะครับในช่อง DIAMOND นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับทุกคนนะแล้วยังไงนะครับคะแนนที่ผมจะให้นะครับเอาไปเลยครับผม9นะครับคุณผู้ชมคือเพลงนี้ผมไม่เคยคิดเลยนะครับว่า มันบางทีผมก็ ไม่ค่อยได้ให้9เท่าไหร่นะเพราะว่าเพลงนี้มันถ้ามันสุดจริงผมจะให้เพราะเพลงนี้ค่อนข้างสุดผมเลยให้คุณผู้ชมยังไงก็ไปกดติดตามช่องพี่ DIAMOND แล้วก็กดติดตามช่องผมด้วยนะครับก็จะ500 sub แล้วนะครับยังไงขอบคุณทุกคนจริงๆนะฮะเราไว้เจอกันใหม่เพลงต่อไปนะครับว่าจะเป็นเพลงอะไรนะครับทุกคนกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากฮะไว้เจอกันนะครับทุกคนบอกเลยนะครับคำเดียวว่าดีฮะไปแล้ว